สวัสดีทุกๆคนอาจารย์ ขอแหกๆ ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนี่ทำนั่น หลายๆอย่าง อันนี้พอดีตะไคร้บ้านเราสิ้นชีวาสิ้นชีพ เป็นปุ๋ยไปหมดแล้ว อันนี้ให้ป้าป้าไปซื้อที่ตลาดมาแล้วก็เอามา แช่น้ำให้รากมันงอก แต่แช่ไว้หลายวันอยู่ รากก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะไปกดกดทิ่ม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 รดน้ำ เช้าเย็นเขาก็จะได้งอกง่ายๆ อันนี้เติมจุลินทรีย์ให้สักนิดหนึ่งเพื่อที่ไปเร่งราก แล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับราก เติมไปหน่อยนึงนะจ๊ะ พอแล้ว รอวันรากงอกเยอะๆก่อน แล้วก็ลงไปกดกดทิ่ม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 ในดิน ดินก็จะไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป โอ้ยเหนื่อยดีจริงๆ <laughs> พวกเราทำงานกัน มีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำกันทุกวันเลย จริงๆแล้วว่าจะไม่ทำคลิปด้วยซ้ำอดไม่ได้ไงก็เลยต้องทำซะหน่อยนึง สักนาที2นาที3นาทีอะไรแบบนี้ หอบ ใครจะตัดไปแต่ต้องตัดเดี๋ยวต้องตัดไอ้นี่ออก ก่อนที่จะเอาเนี่ยลงดิน เราก็จะตัด เฉียงๆตัดออกก่อน เดี๋ยวค่อยทำคลิป ก็จะมีหลายช่องที่ทำวิธีปลูกไว้นะตะไคร้เนี่ย โอ้ยเอาตะไคร้ไปทุบๆๆๆหมักใส่น้ำหมักเผ็ดร้อนก็ได้นะ ช่วยไล่แมลงได้เหมือนกัน อะไรที่มันมีรสเผ็ดร้อน ก็สามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้ ขิงข่าตะไคร้ พวก กระชายอะไรที่มันมีรสเผ็ดร้อน พริกแกง พืชต่างๆได้หมด อันนี้เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าแต่หลายคนรู้แล้ว หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นปกคลิปนะ คือ กิ่งของ พริกยอดพริกสามารถเอามาตัดปักชำได้ หลายคนรู้แล้วแต่หลายคนยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเอาคลิปนี้ขึ้นปก ให้คนที่ยังไม่รู้ว่า เนี่ย พวกพริก พืชตระกูลพริกสามารถตัดกิ่งปักชำได้ เอากิ่งนี้ไปก็ได้ เอากิ่งพวกนี้ก็ได้แต่เราเสียดายไง เพราะเขายังติดดอก ติด อะไรเยอะแยะ ติดลูกมาให้ป้าป้าเราเก็บกิน เยอะแยะแต่แปะเป็นลม สวัสดีจ้า พี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารัก ทักทาย หอบมาเหนื่อยอะตั้งแต่เช้าแล้วทำไม่หยุดเลย เราก็อัดคลิปลงหลายช่องด้วยไง สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน สู้ไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำไป มีหลายช่องเขาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ไข่ไก่ฟองเดียวก็ได้แล้ว นะจ๊ะ ไข่ไก่ฟองเดียว น้ำอะไรก็ได้ เดี๋ยวมันก็แดง สู้ไปด้วยกันฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวทำปกคลิปแป๊บหนึ่ง ดีดีดี <laughs> เดี๋ยวไปลงอีกช่องก่อนแค่นี้นะ